สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักฮักแพง ขอรับต้อนทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวเสียงชายแดนโดยเสียงชายแดนแฟนเพจเว้าจาภาษาอีสานเวียกงานการสร้างตำรวจตระเวนชายแดนมื้อนี้เพิ่นออกงานออกการไปทางใดกันแน่ติดตามไปให้กำลังใจกันได้เลยนะครับ ตำรวจตระเวนชายแดนที่32ตัดทำลายไฮฝิ่น เมื่อวันที่8กุมภาพันธ์2564ที่ผ่านมาเวลา 9 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา ร้อยตำรวจโทพองอาวาส รองสารวัตรป้องกันปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่32เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วพร้อมกำลังพลหนึ่งชุดปฏิบัติการ ออกตรวจสอบพื้นที่ในการปลูกฝิ่น ปลูกยาเสพ ออกตรวจสอบพื้นที่ปลูกพืชเสพติด ตามแผนการควบคุมพื้นที่การปลูกฝิ่นปลูกกัญชา และการตัดทำลายไร่ฝิ่นไร่กัญชาปี 2564 ของศูนย์อำนวยการป้องกันปราบปรามยาเสพติดกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 3 และก็แผนการควบคุมพื้นที่การปลูกฝิ่นปลูกกัญชาของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามยาเสพติดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 32 จากการตรวจสอบพบว่า มีการลักลอบปลูกพืชเสพติดก็คือฝิ่นปะปนอยู่กับแปลงผักกาดอยู่บริเวณพื้นที่ จำนวน1แปลงมีเนื้อที่ประมาณ 0.18 ไร่ กะบ่พบบุคคลที่ต้องสงสัยอยู่ในบริเวณพื้นที่แต่ประการใด จึงได้ร่วมกันตัดทำลายพืชเสพติดก็คือตัดทำลายฝิ่นนี่แหละครับ โดยวิธีการถอนและก็ตัดและก็นำมากองร่วมกันเพื่อเผาทำลายอีกต่อไป สถานที่กะอยู่บ้าน ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ของหมู่บ้านห้วยไฟ หมู่ 4 ตำบลแม่คะนิ่ง อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน การปฏิบัติก็เป็นไปด้วยเรียบร้อยดี ขอขอบคุณที่มาแห่งภาพข่าว กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 324 ส่วนการปลูกฝิ่นในดินแดนสามเหลี่ยมทองคำมีมาแต่โดนปันใด มีจุดเริ่มต้นจากประเทศอังกฤษได้เข้ายึดครองประเทศพม่าเมื่อปีค.ศ. 1852 และก็ได้นำฝิ่นจากอินเดียเข้ามาขายยังโรงฝิ่น ที่เป็นของรัฐบาล แต่ในช่วงนั้นอังกฤษก็บ่สามารถยึดครองรัฐฉานซึ่งเป็นรัฐอิสระที่อยู่ทางเหนือและก็เป็นภูเขาสูงของพม่าได้ ระหว่างเกิดสงครามฝิ่นครั้งที่สอง รัฐฉานจึงได้มีการปลูกฝิ่นอย่างเป็นล่ำเป็นสัน และก็ถูกลักลอบนำมาขายแข่งกับฝิ่นอังกฤษ จนกระทั่งปีค.ศ. 1886 อังกฤษสามารถยึดครองดินแดนทั้งตอนเหนือได้ และก็บีบให้พวกรัฐฉานเลิกค้าฝิ่นแข่งกับตน แต่ก็บ่สามารถประสบความสำเร็จ การลักลอบค้าฝิ่นปลูกฝิ่นยังคงดำเนินการต่อไปทั้งในตลาดมืดและกลางใจเมืองของประเทศพม่าในยุคนั้น ที่ไปที่มาการปลูกฝิ่นอยู่ที่ดินแดนสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ขอได้รับความขอบคุณไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไป เพจเสียงชายแดนข่าว